ทำไมคุณจึงควรเลิกกินโยเกิร์ตประเภทหวานน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปสังเกตดูในโยเกิร์ตที่บอกว่าเป็นประเภทหวานน้อยนะคะ คุณจะ เห็นว่าในโยเกิร์ตนั้นเนี่ยเขามีน้ำตาลอยู่มากถึง 8 กรัมนะคะ ใน 1 วันเนี่ยเขาบอกว่าตามข้อมูลที่เราควรจะกินนะคะ น้ำตาลเราบริโภคได้วันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 4 กรัมนะคะสำหรับคนทำงานทั่วไป ซึ่ง 4 กรัมคิดเป็นพลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลแคลอรี่นะคะ การที่เราบริโภคอะไรที่เป็นหวานน้อย ซึ่งจากประสบการณ์คุณครูวีก็เคยกินประเภทหวานน้อยมานะคะ หวานน้อยจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากถึง 84 กิโลค่ะ จึงอยากจะแบ่งปันกับทุกคนที่ติดตามดูค่ะว่าวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยผอมนะคะหุ่นดีมีสุขภาพดี วิธีการหนึ่งก็คือว่าเราต้องฝึกอ่านฉลากนะคะ ว่าที่หน้าเขาเรียกว่าหน้ายี่ห้อของเขาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าหวานน้อย แต่เราต้องเสียเวลานะคะ พลิกไปอ่านฉลากข้อมูลโภชนาการด้านข้างว่า ในพลังงานที่ได้ทั้งหมดนี้มันมีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่ จริงๆหน้าซองเนี่ยเขาอาจจะเขียนว่ามันหวานน้อยมันลดลงไปสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าข้างในเนี่ยบอกว่ามีน้ำตาลอยู่เนี่ยก็ ถ้าเลี่ยงได้แนะนำให้เลี่ยงเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินของเราให้เราทำงานมากขึ้น เวลากระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเกิดการเก็บสะสมพลังงาน ที่เป็นน้ำตาลเปลี่ยนเป็นในรูปของไขมัน แล้วก็สะสมเป็นพุงเป็นแขนเป็นขานะคะ ดังนั้นที่ อยากจะแบ่งปันในวันนี้ก็คือว่าอะไรที่เป็นประเภทหวานน้อยนะคะ พลิกไปดูฉลากด้านข้าง ฉลากโภชนาการว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่อ่านดูดีๆนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยรับประทานได้ ถ้าเป็นโยเกิร์ตประเภทที่ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ อ่านดูแล้วเนี่ยรับประทานได้ ถ้าบอกว่าเป็นหวานน้อยยังมีน้ำตาลอยู่แนะนำว่าไม่ควรบริโภคนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ ถ้าใครนะคะชอบสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูวีด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย